สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ <coughs> ก็สวัสดีวันหยุดนะครับวัน วันเสาร์นะพักผ่อนวันนี้ก็ มีเวลาได้ดูแลไก่ เกือบทั้งวันนะครับเกือบทั้งวัน นี่ก็ลูกเจ้าแม่นะหน้าสามเนาะนะครับ โอเคนะ จากสายตาที่เออ ผ่านเลยแหละครับตัวนี้เป็นไก่ที่มันกำลังขึ้นมาแต่มันเจ็บขาแต่ผมก็เลยเอามาขังไว้ บ่ให้มันได้อย่างไงได้รับบาดเจ็บเพิ่มเนาะนะครับ มันมีทรงดีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นมาหล่อนะครับเป็นมาหล่อ นะครับ ตัวนี้ อนาคตดีอนาคตไก่นะครับนี่ก็ติดจองแล้วนะครับ ติดจองเรียบร้อยนะครับ ก็พยายามนะครับพยายามพัฒนาไปนะครับ ก็เอาอันนี้เป็นไก่ที่ทายเนาะรอ รอให้ขนมันพร้อมอันนี้ก็เป็นไก่ใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ลูกเจ้าแม่นาสามเหมือนกัน รู้สึกว่าหน่วยก้านดีนะครับ <laughs> ตัวนี้งามไก่เนาะนะครับตัวนี้เป็นเขียวเป็น ออกเป็นเชิงหน่อยนะครับเป็นก๋อย ครับแต่ยัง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 ไม่ได้เห็นนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามทำเนาะนะครับ ทำไก่พัฒนาไก่ให้มัน ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นปอกไก่เนาะนะครับ ปอกไก่ มีผลงานเรียบร้อยนะครับ ปล่อยทวงกันไว้นะครับสองตัวเลย นี่เป็นไก่นุ่มเนาะนะครับ พัฒนาต่อไปนี่ก็ล้อไก่ ล้อขนล้ออย่างให้มันเต็มนะครับ นะครับดูบรรยากาศเนาะบรรยากาศการเลี้ยงไก่ นี่เป็นผักนะผมก็ไปซื้อผักมานะครับ ซื้อผักมาจากที่เขาไว้ใจได้นะครับที่มันบ่มี ยาฆ่าแมลงอย่างนี้เนาะนะครับผักที่เป็นปลอดสารนะครับ นะครับ ปกติมันก็ต้องเอามาอันนี้ก็อันนี้เป็นไก่ เยียเนาะนะครับเป็นลูกของไอ้ ก่อนหน้านี้นะครับ มันก็ดังจุดไฟไหลยุงไปด้วยนะครับ จุดไฟให้มันควันมาไหลยุงไหล แมง งูอย่างต่างๆถ้ามันเจอแบบนี้มันก็จะ มาเข้ามานะครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งงามไก่ตุกเหมือนกันนะครับ นี่เนาะ ก็เป็นกรงไก่เล็กอนุบาลนะครับดูแลหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะนะครับฟักอยู่สิบแกนนะครับ ทั้งปุ่นก็มีอีกเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไก่มันก็เริ่มเข้าไปหากินข้างในปุ่น นี่นะครับ อืมนี่บรรยากาศเนาะนะครับ คือ ไก่แต่ละตัวเนาะก็จะ ก็จะผ่านเนาะก็ต้องใช้เวลาพอสมควร นะครับ นี่ก็ ปื้นเนี่ยดูจากจี้นี่อาจจะเหมือนเหมือนเปียกแต่ความจริงมันได้เปียกแล้วนะครับอาจจะเป็นแบบ ปื้นเก่าที่ที่ฝนมันตกมา <laughs> น้ำมันเข้ามานะครับตอนนี้ก็แห้งหมดแล้วนะครับ แต่เวลาถ่ายมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ทั้งวันนะจะอยู่กับเล้าไก่เนาะนะครับ คน คนจะวันคนทั่วๆไปบอกโอ้คนเลี้ยงไก่นี่สามารถอยู่กับไก่ได้ทั้งวันเลยนะครับวันค่ำแต่นะ <laughs> แทบจะเอาเข้าไปกินอยู่ข้างในเลยนะครับ คือแบบ <laughs> ไม่ได้ออก มาข้างนอกสามารถนั่งดูนั่งพิจารณาคิดได้นะครับขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม